สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็ ลงมาจากนะฮะ เอฟ ซี อ่ะรับจ้างคนยางย่าหนิงเนาะ อ่ะผมก็เดี๋ยวมา เช็ครถก่อนนะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นเต็นท์นะฮะ เต็นท์เอ่อ จาก เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันครบไหม นะฮะ เต็นท์จากพี่ใหญ่คนใต้นะฮะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวก็จะ นำไปกางเนาะ น่าน่าจะครบอยู่เนาะ
เผื่อไว้เผื่อได้ใช้
ฮะ
เผื่อได้ใช้
เนาะเราก็ ขามอยู่นี่บอก
อืม
โอเคขามอยู่นี่เหรอ ก็ นำเต็นท์เนาะ ไปนะฮะ เอฟ ซี เผื่อเผื่อเราได้นอนกลางเต็นท์นะครับพี่น้อง ส่วนรถนี่ก็ เช็คดูน้ำมันเครื่องเนาะเดี๋ยวจะทำความสะอาดด้านใน นะครับ ไม่อยากจะนอนกลางเต็นท์นะฮะ เอฟ ซี นะไม่อยากไม่อยากจะนอนกลางเต็นท์เราก็นอน ที่รถก็ได้ นะครับนอนที่รถก็ได้เนาะ สายไฟ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมสายไฟ นะฮะเดี๋ยว เวลา เราชาร์จแบตเนาะกลางคืน นะครับ เราก็ไปขอเสียบ เนาะ
ขอต่อขอต่อ
ขอขอต่อเนาะ ขอต่อจาก บ้าน ไม่รู้บ้านใครเนาะ ก็จะดูก่อนนะ เอฟ ซี นะครับ หรือไม่งั้นเราก็ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ชาร์จอยู่ที่รถก็ได้ นะครับพี่น้อง อ๋อ ก็ วัน วันไหนเนาะ วันเสาร์นะฮะตอน เช้าๆนะครับพี่น้องนะก็จะเดินทาง นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่ ทางแม่มาต่อยนะฮะกับแม่ยายเนาะ จะทำการ จะทำการหมกหน่อไม้นะฮะ ทำการ ผ้านี่ อะไรนี่แม่ สีแดงแรงนิดด้วยนะฮะ ก็ยัดยัดไปนี่แหละ ครับ
ไม่รู้ว่าเผื่อหนาว
หมวก อ่ะ เคลียร์ด้านในนะฮะ ทุกท่าน วันเสาร์ตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอ หมกหน่อไม้ก่อนเนาะ ทุกท่าน เมื่อวานนี้ก็ ไปซ่อมเบรกมือ นะครับ นะ ก็ไม่แพงนะ เอฟ ซี นะช่างเอาเงินก็หนึ่งร้อยบาทนะฮะ เนาะ ไม่แพงไม่แพงรถนี่ต้อง เหลือแต่ยางนะฮะทุกท่าน ยางหนึ่งเส้นนี่ มันมันมีรอยแตกนะฮะ โอ้สายไฟ ตัวนี้จะต่อยังไง หนูกัดสายไฟนะ เอฟ ซี ไฟเลี้ยวด้านหนึ่ง ตรงตรงแก้ม แก้มตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี มัน มันขาดมันไม่ออกเนาะ หนูกัดสายไฟนะครับพี่น้อง <coughs> สายไฟนี่เราต้องใช้สายไฟยาวๆหน่อย นะครับ
เจ้าเสียบอันนั้นเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กอันนั้นก็
อ่ะน้องพี่น้องก็ นำเต็นท์ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ อะไรอีก กำลังจะเตรียมสายไฟนะ เอฟ ซี อ่ะ สายไฟเพื่อที่จะ เวลากลางคืนเนาะเรา จะได้ชาร์จโทรศัพท์ นะครับไปขอ อ่า ต่อนะฮะ ไปขอต่อจาก บ้านใดบ้านหนึ่งนะฮะ เนาะ เดี๋ยวอะไรอีก พัดลมนี่ น่าจะไม่จำเป็นนะฮะพี่น้อง นะแต่ก็เดี๋ยวจะพกติดรถไปด้วยเนาะเป็นพัดลมเล็กๆนะฮะ เสื้อ เสื้อผ้าทำงานเนาะสักสัก สักสองสามชุดนะ ก็เข้าไปดู ดูคลิปเนาะ ลุงจะ เริ่มนะกางเต็นท์นะฮะในวันที่ ที่สอง นะครับ วันนี้วันพฤหัสวันวันวันเสาร์เนาะ ทุกท่าน สายนี้ สายนี้สองสายนี้ สายนี้ไม่ใช้สายนี้เป็นสายดิน น่าจะเป็นสายดินแดงน้ำเงิน นะครับพี่น้อง ก็ ไปครับพี่น้องเพราะว่าเรา เราเลือกนะฮะ เราเลือกแล้วนะฮะเราคิดแล้วนะฮะทุกท่าน เราจะกลับไป สู่ ที่ที่เราเคย อยู่ร่วมกันนะครับผม เนาะ ไปให้คนอิจฉานะครับพี่น้อง มัน เห่าไปเลยนะฮะ เห่าไปต้องแห้ง นะครับ ว่าเขาเขาไม่ได้ คนที่เห่านะ ไม่ได้หาข้าวให้เราแดก นะครับ ไม่แคร์ ไม่แคร์ใคร นะครับนอกจากลุงพลป้าแตนนะฮะจะโฟกัสที่ลุงพลป้าแตนเท่านั้นนะฮะ เอฟ ซี ต่อไปนี้จะ หูหนักๆนะครับทุกท่าน ไม่ฟังใคร นอกจากลุงพลป้าแตนนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับทุกท่านเจอกันใหม่ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะหลงหลงลืมลืมนะฮะ อ่ะก็ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปบ้างเนาะ เอาคลิปนี้สวัสดีครับ